เจ้าโมโม่ค่ะ มาแย่งเก้าอี้นั่งค่ะ เอามาแบบเป็นเก้าอี้ตัวเองนอนเฉยค่ะ นอนหลับตั้งนานแล้วค่ะเนี่ย เหมือนเด็กนอนหลับเลยค่ะ เหลตาดูแล้วค่ะ ได้ยินเสียง เจ้าโมโม่ เหลตาดูค่ะ เสียงรบกวนว่า เสียงรบกวนว่ามีใครมาถ่ายวิดีโอหรือเปล่าไม่รู้ มาแย่งเก้าอี้แล้วนั่งเฉยเลยค่ะ เอาเป็นที่นอนตัวเอง ปลอกคอเจ้าโมโม่ค่ะ ก็ชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ ชาร์จไว้เนาะ ถอดออกให้เขาค่ะ เนี่ยเขาก็เลย นอนสบายค่ะ กลางวันนี้เขาไม่ค่อยออกไปข้างนอกค่ะ เขาก็จะนอนค่ะ เป็นธรรมชาติของแมวเนาะ นอนหลับค่ะ นี่ ช่วงนี้ก็ยังไม่มืดค่ะ เขาก็ยังไม่ออกไปหาเหยื่อค่ะ อาชีพของแมวเนาะ ต้องไปหาจับหนูค่ะกลางคืนค่ะ กลางวันนี่นอนหลับสบายค่ะ มาแย่งเก้าอี้เราไปนอนเฉยเลย ปลอกคอเจ้าโมโม่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะชาร์จแบตเตอรี่ไว้ค่ะ มันเต็มแล้วเดี๋ยวก็ถอด ถอดเสร็จแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปใส่คอเขาเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้แบบว่าใส่ง่ายค่ะ ถอดง่ายค่ะ เพราะว่าเขาคงจะชินกับปลอกคอแล้วล่ะค่ะ หลับๆตื่นๆค่ะ ได้ยินเสียงเรา คอห้อยลงไปเก้าอี้แล้วค่ะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแอบมอง <laughs> ชีวิตเจ้าโมโม่นอนกลางคืนออกไปหาจับหนูค่ะ ได้ยินเสียงเราแล้ว เสียงรบกวนบอกตื่นตื่นค่ะ <laughs> อ้าว มุดไปแล้ว มุดไปแล้ว เจ้าโมโม่ค่ะ เปลี่ยนที่นอนแล้วค่ะ ย้ายลงไปนอนข้างล่างค่ะ เห็นเราพูดนอนตรงเก้าอี้ค่ะ ย้ายที่นอนตื่น ลงไปนอนข้างล่างพื้นค่ะ หลับปุ๋ยเชียว น่ารักดีค่ะ หลับเหมือนแบบว่า เหมือนเด็กๆเนาะ เมื่อกี้ก็ขากิ้งไปกิ้งมาค่ะ นี่หลับสนิทแล้วมั้งคะเนี่ย ดูหน้าเขาค่ะ หลับสนิทค่ะ เกิดเป็นเจ้าโมโม่แสนสบาย กินแล้วก็นอนค่ะ แล้วก็หลับ <laughs> น่ารักเชียว นอนปุ๋ยเชียว ปลอกคอมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกค่ะนี่ มันจะเป็นที่ถอดเนาะ งัดออกค่ะนี่ นี่ ก็นี่ค่ะ ก็เสร็จเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบที่ชาร์จนะคะ ที่เป็นสองปุ่มนะคะ นะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นที่ชาร์จค่ะ สองปุ่มนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่ใส่คอเจ้าโมโม่ค่ะนี่ค่ะมันก็เป็นอย่างนี้เนาะ เราก็เอาตัวนี้นะคะมาแทบใส่ค่ะนี่กดเข้าไปค่ะ เนี่ย ก็กดลงไปค่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่เนาะ นี่ค่ะพร้อมที่จะใส่คอเจ้าโมโม่ค่ะนี่เนาะ แล้วก็ปรับนี่ค่ะ ให้มันตรงกับคอเจ้าโมโม่ค่ะก็เสร็จค่ะ นี่เนาะก็จะมีกระดิ่งน่ารักค่ะให้ ก็พร้อมที่จะห้อยคอเจ้าโมโม่ค่ะ ง่ายๆค่ะ เจ้าโมโม่ยังนอนหลับสบายค่ะ นี่ค่ะยังไม่มืดไม่ไปไหนค่ะ ปล่อยให้เขานอนต่อไปค่ะ